เอ้า สวัสดีครับผม มาดูรถเกี่ยว ไทยสมยิง JO84 ครับผม วันนี้ก็ติดๆ ขัดๆ ครับ โอ้ กว่าจะลงเกี่ยวได้ก็ปาไปช่วงบ่ายเลย รถเกี่ยวมีปัญหาหน่อยครับผม ก็สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง Tuy คนนอกกระแสพาเบิ่งครับผม ก็ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ทางไหนเกี่ยวข้าวแล้วครับผม คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ รู้สึกว่าอุ้มตัวนี้เกือบ 3 ตันนะครับพี่น้อง ถือว่าอุ้มใหญ่อยู่เนี่ย ทุ่งนากับหนูหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เสียงดัง แล้ว โอ้ย ไงง่อง ไงง่อง สำหรับผู้ขายข้าวเขียวก็รู้สึกว่าจะโลละ 10 บาท 50 ตังค์นะครับผม ครับ มื้อนี้ก็ภารกิจคือ รถจอดอยู่ใกล้ครับผม มารับจ้างขนข้าวครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าจะรับจ้างกันเป็นตันละ 300 หรือ 250 ครับ แล้วแต่ระยะใกล้ไกล ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละ 100 สำหรับรถขนนะครับ ไม่ใช่รถเกี่ยวนะครับผม หากินตามเพื่อนนะครับพี่น้อง ทุ่งนาอาจจะโล่งไปหน่อยครับ เป็นเดือนใหญ่ๆ อาจจะไปเร็วกว่านี้ครับผม หรือเป็นบางคันก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นบางคันนะครับผม อยู่ที่ว่าคนขับจะทำความเร็วได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม